มีของเล่นใหม่แล้ว มีของโอ้ยใส่น้ำเยอะไปไหม
อะไร
น้ำเยอะไปไหม อะไรนะ บ้า
หนูยังไม่ได้ชิมเลยหมดแล้วคือ
ของใหญ่ขนาดนี้กินหมดก็แย่แล้วนะ เออ
อะไรวะ
แต่ก่อนน่ะมีสปอนเซอร์นมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีถ้ามีสปอนเซอร์นมก็จะเลิศ
ใช่ครับเช้าเช้า
จะใส่เยอะ
พอแล้วไหมครับ
เปิดไงอ่ะ
เอา เปิด
แค่ดมก็ใช่แล้วอ่ะ
วางแก้วหก วางไอ้นั่นหล่นลงไป
พอแล้วแก้วเล็ก
ชอบหวานมากก็3ช้อนนะไม่หวานมาก
หอมอ่ะ
โอ้โห เมย์แกอยากกินชามากถึงขั้นที่แบบว่าออกมาคนแรกลงแดง
ไม่ไหวแล้วครับ
มันใช่ใช่ไหม
หอมมากเลยครับ กลิ่นแบบว่า
มันใช่ เอา
กินเสร็จแล้ว
อะไรนะครับเพลงประกอบละครนะเรียกผมได้นะครับ แต่งเพลงได้ทุกเพลงครับผม
แต่งเพลงได้ทุกเพลง
ก็ มันก็ไม่ได้เยอะนะ
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
ซ้อมรอจำ
หายแล้ว
เราไม่ใช่คนหนักเราไม่ใช่คนหนักผมอยู่แล้ว เราไม่ใช่คนหนักผมอยู่แล้ว
ไม่ได้อะไร
เอาดิ
น้องนั่งได้ไหมพี่มานั่งฝั่งเนี้ย
ใครเอาบ้าง
เขาเอาโทรศัพท์เราไปอ่ะพี่เขายังไม่เอามาคืน
เอามาวางแล้วก็ได้
ไหนเอาบ้าง
ไม่มีอันนี้ไปแล้ว
อะไรกินแล้ว
ครับหิวข้าว
คืออุ่นมา
จะเอาไส้กรอก
รู้ว่าจะต้องมีคนช่วยกินไง
อะไร
โหมันเด็ดมาก เท่าไหร่กี่ที
มาเข้าห้องหลัง
อันเนี้ยปกติกี่ที
ปกติ
ไม่เย็นจะร้อนสิ
จริงเหรอแล้วถ้าจะเรียกเจ็ดเอา
ดังนี่
ไม่เลย
โอเค
ไม่
พูดแล้วผมสงสารพี่เหลือเกิน
ใช่สิ แกจะรู้สึกอะไร
ต้องใส่เหมือนรองเท้าบัลเล่ต์แฟลตอะมันน้ำร้อนด้วยนะให้กินอย่างเดียวไม่ถ้าพี่ใส่ส้นสูงก็เป็นแบบเมื่อกี้เข้าใจปะ
ซึ่งมันอันนี้ต่ำกว่ามีความสุขฉันก็ดีใจแล้วไปละ
นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับไปกอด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  กอดกันกอดกัน
ที่เอามาลดหก
เก่งครับผม
เหมือนนั่นเลย พี่นะโอ้โหนมชนนม
ไอ้มุกก็ไม่หล่นหรอก
นอนให้หลับเด้อ ตาย
ไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
นี่มาเข้าแถวเตียงเลย อย่าลืมยิ้มเยอะ
ๆหวานนะ ไม่ชอบจืด
โอ้โห โอ้ โอ้ ไม่ไหวนะโอ้ย
ไม่จืด
ไป
เขาไม่จืดนะ
นอนซะ
ครับครับ
โอ้ ไปบ๊ายบาย
นอน
แล้วลืมอย่างเดียวไม่ได้เอามาให้คืออะไรรู้ไหมหนังสือที่อยากอ่าน
โอ้
กาฮูครับ
ฮะ
ผมขอภาค2ภาค3
อะไรนะ
กาฮูครับ
ไปดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวหาให้
ผมหนักแล้ว
ปอนพี่ขอกระดาษเลย
ไม่มีพี่
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีกระดาษ
เครียดไปพวกเขาเครียดอยู่เหมือนกันเนี่ย
เขามาให้หมดแล้วไม่ใช่เหรอได้ครับ พี่ยังไม่ได้เลยพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาได้กันแล้วมีนะเนี่ยมันอยู่ในกองเนี่ยหาเนี่ยในกองเยอะมากไม่กินอ้วน
ไม่มี ไม่อ้วนเลย
อยู่พี่เครียด
ผมกลัวไม่คือกลัวแล้วกลัวโดนไดไอแล้วหนักกว่าเดิม
ไม่เครียด
เอ็มสรุปจะไม่ได้
ยาไหม
เอ็มสรุปจะไม่ได้เหรอ
ยาหาย
โทรศัพท์
หายวะ
ไม่ใช่วางไว้
ยามันดีเอาเปล่ายาแก้หวัด
พี่น้ำมาให้
เออโคราชเนี่ย
เฮ้ยใครได้ยาไม่แดงๆ
กินบ่อยจังเลยกินเยอะ
ยาพี่
ยาไม่แดงๆอ่ะ
ยาฆ่าเชื้อรานะ
ยาบรรเทาอาการไอไม่แดง
นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
พี่ให้ดู
จะเอาไปดูก่อนมั้ยล่ะ แม็กเอาไปดูก่อนก็ได้
แล้วก็แต่
มีคนถ่ายแฟนจ๋าไหม
มี
การถ่าย
เครื่องใครเครื่อง
ก็พี่ปูนน่าจะ แต่ว่าจะถ่ายตอนแรกไม่ทันนะเครื่องพี่ภูมิแบตลดกัน
ไม่จะ
แล้วเครื่องพี่อ่ะพี่ปูน
ความจริงภาพจริงเป็นอย่างนี้พี่
ยาแก้ไอ บรรเทาอาการไอ
มันก็มีแต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
เมื่อคืนแบบกินไปเม็ดเดียวแบบ
ไม่ได้อะไรอย่าง
หลับตายอ่ะ
ใช่
โอ้จันเอ้ยไม่ใช่ ไม่อย่างนี้ไหม
เปียก
ไม่ผมจะไม่ดูตัวเอง
มีแล้ว
ยังไม่กิน
ต้องหาแดนเซอร์ใช่ไหม
บอก
ใครเป็นแดนเซอร์บ้างเหรอใช่ไหม
พี่มาร์คพี่ปิงครูออยครูเตย
วันนี้คนหล่อ
ส้นสูงไม่เห
โอเคขึ้น
พี่นีไปไหนอะ เนี่ยขึ้นมานะครับ
ใครนะพี่เปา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 
ความจริงมันเป็นอย่างนี้เราไม่ค่อยกังวลไง
เต้นดีมาก
ไม่คือความจริงมันว่ามันทำได้คือตอนนั้นมันแค่แบบหลายอย่างรวมกัน มันเบลอเบลอเบลอ
โอ้ยหลับสบาย
2%
อุ่นเลยนะ อุ่น
ดูขาเล็กมากเลยแต่ข้างบน
ต้องใส่จานอะเมย์
ไม่ตลก มันตัวมันตลกตลก
ไม่มีคลิปของเราอ่ะ ใช่ไหม
ยังไม่ถึง
เดี๋ยวไปค้นเดี๋ยวไปหาท่าเต้นใหม่
ไม่มีคนถ่ายหรอ
เราไม่เห็นแพ้
ดีแล้วดีแล้ว
มีไม่บอกอ่ะ แต่ไม่รู้
งอนแล้วเนี่ย
ไม่คือทุกคนเขาอยากไม่อยากดูพี่ผ่านจออยากมองจริงๆ
เดี๋ยวอย่างแรกไปตัดผมจมูก
ดูดิมันดูขาเล็กมากเลย
มันเป็นส้นสูงเลยพี่แต่แรกดูขาเล็ก
ไม่พี่เมย์ต้องโง่ผมมาด้วยคืออะไรพี่
โอ้ยลืมไปที่นี่มีแต่คนสะอาด เราเล่น
ไม่เป็นไรไม่ผ่านนะ
ทำร้ายจิตใจตัว
ใช่ บ้าอาบตลอดอ่ะ ยังอีกยังอีกรู้ว่า
ตอนเช้าอันนี้อะไรแปรงฟันอยู่เขาขอบคุณมาก
ฝากให้เมย์
แปรงฟันไม่ลงเลยมาแล้วครับก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม
ยังดีใช่ไหม
มุกไม่เครียดแล้วนะ
มุกมาชิว
ไม่ได้แค่
จริงๆมันมุกลองได้เลย
ไม่เขาเป็นคนแบบเหมือนนั้นเรามันแบบรับมาเยอะอะ แล้วมันก็เลยแบบตึ้ม
ไม่ทัน
ทำไมถึงเราไม่ทำไปปลดปล่อยสระว่ายน้ำเลย
แต่ อยากทำเรื่องถึงรายการมากเลยเรื่องเพลงคู่คืออะไร แม็กยืมฝั่งนู้น
พี่เขาจริงจังอยู่แม่เขาจริงจังอยู่อันนี้เป็นความต้องการส่วนตัวนะครับแม่ผมไม่ผ่าน
จะเล่นจะเล่น
เหมือนไม่ได้รูดซิปเลย
เพลงอะไร
แฟนสาว
คู่ปูมุกเราชอบท่อนเดียว มันจบ มันชิลจริง
อย่างชอบการชอบที่มันท่าเนี้ย
มันสวยเลยนะ
ที่ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ไม่รู้มันดูน่ารักอ่ะ ขึ้นขึ้นลงลง น่าดู
เราต้องทำความรู้จักกันมากกว่าเดิมเลย
หนูชื่อจักรจันทร์
รู้จักกันสนิท
บ้านอยู่
ด้วยยอมรับเลย
ไม่นี่พูดจริงคือต้องคุยมากกว่าเดิม
อยากรู้จักกันมากกว่านี้ปะล่ะ
ประเด็นคือแข่ง
พี่วะ
บางทีคุณก็ไม่ได้แบบสนิทกันมาก ขนาดเล่นได้ทุกอย่างเราทุกอย่าง
เหมือนเพิ่งรู้จัก
ไม่ได้แสดงออกมา
มันอยู่ในนี้มันพูดอะไรเยอะไม่ได้ ก็ต้องเข้าใจฮะ ได้พี่
เนี่ย
ที่ก็เห็นแกก็พูดเหมือนอยู่ข้างนอก
ฉันก็เห็นแกพูดอย่างนี้แหละ
ไม่บางอย่างเราก็พูดไม่ได้
มีอะไรก็พูดได้
มันไม่ได้
แค่ไม่เหมาะสมไง
พูดไม่ได้
พูดได้แต่มันพูดไม่เหมาะสม
คิดเตือนเบเบ้
ป้าใครปะ
คิดเตือน
ปั่นเลยปั่น
เขาบอกให้ปั่นนะ
ล้อเล่น
ไม่ถ้าใหม่เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
ตัวเบเบ้เดี๋ยวให้ภูมิไปทำละคืนนี้
คิดเตือนเบเบ้นั่นไงบอกบางอย่างทำไม่ได้
ผมทำให้ดูเลยอย่างเงี้ยผมบอก
อะไร
อะไร
ทำอะไร
ท่าอะไร
ปวดแขน
ไม่อยู่ละพอละพอละ
ถึงแล้วไม่เล่นบอกรักด้วยนะพี่เนาะ
นี่เวลากี่ทุ่มครับมันดึกแล้วครับเป็นเวลาของเยาวชนที่เขาดูเราอยู่นะครับ
แต่ว่าอะไรเยาวชนหลับแล้วไม่เลย
แต่ก่อนเขาก็ชอบกินเลย
เยอะแบบนี้
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กิน
เนี่ยป่านเนี่ยบอลเปิดฤดูกาล
มาเลยพี่จริงวันนี้ก็
ออกไปได้แชมป์แล้ว
ออกไปแมนยูก็ได้แชมป์แล้ว
ได้
สามี
พูดจามีเหตุผล
สามีจะทำอะไร
ดีพูดจะดี
เราพูดหนุนทีเราได้นะแต่เราพูดว่าที่อื่นไม่ได้
อดีตคุยดิ
เพราะแต่
เมย์คุยอะไรคุยดิ
แต่ ซีซั่นที่แล้วก็แมนซิตี้
ก็ไม่อะไรก็ได้เยอะเยอะ
ก็แชมป์ครับ
คุณแมนซิตี้อ่ะ
พูดอะไรเรา
เฮ้ยเราเฮ้ยใครแมนยูวะ
แต่สงสารลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูล
เดี๋ยวนะอุ่นค้างไว้มันคืออะไรครับค้างไว้2 วันแล้วไม่กินหรอ
สงสารพี่เจอหลาด
รู้เรื่องเลย
ทำไม
เป็นบินแล้วก็
ไม่
ไม่สงสารแมนยูบ้างนะ
แมนยูมันเคยได้แชมป์บ้างมา ได้บ่อยแล้วล่ะ
ก็แบ่งให้ไปไง
น้ำ
ดู
ทำไมน้ำเสร็จยังน้ำ
แต่ก็รู้เรื่อง
เสร็จแล้ว
โอ้มันเป็นแข็ง
อะไรอ๋อ
คอแดงเลย
เชียร์ใจขาด
คอแดง
ยอมแบบ
อะไรนะ
ยอม
ดูบอล
แดงหมอบอกว่าไม่เป็นไร
แกไม่ดู
หมอบอกว่าไม่
ยอมต้องไปแมนซิตี้
อะไรปล่อยไม่ดูบอล
หมอบอกว่าคอไม่ได้อักเสบ
กีฬา จริงๆแล้วกีฬาถ้าตั้งใจดูมันทุกอย่างถ้าเราเลือกเชียร์อะไรสักอย่างนึงอะ
ไม่แต่แม็กอะแฟนมันแท้นะฟุตบอล
ตอนแรกน้ำก็ดูไม่เป็นหรอกเอาว่าถามผู้หญิงครั้งแรกก็ถามว่า ทีมไหนเก่งสุด
ที่เบอร์หนึ่งเองนะ
แล้วก็ช่วงนั้นมันก็จะเป็นแบบแมนยูชนะบ่อย
พรุ่งนี้ส่งกี่โมงคะ
แม็กแฟนมันแท้เลยฟุตบอล
พี่เชียร์แมนยูเพราะเห็นนี้
พยายามดูหลายรอบ
เคยเจอคนเป็นอย่างนี้
แต่มันไม่ใช่
คือเจอเพื่อนหลายคนมากที่เป็นแบบนี้เชียร์อะไรก็ได้ที่แข่งกับแมนยู คือแบบ
เข้าใจ
แล้วแมนยูทำอะไรผิดมา
ร้อนป่ะเนี่ยพี่
ร้อนมันชนะบ่อย
เบอร์หนึ่งไม่ร้อนหรอเบอร์หนึ่งอ่ะ
แต่แม็กที่เชียร์แมนยูมันก็มีเหตุผลนะมันไม่ได้แบบตอนแรกไม่ได้เป็นเด็กน้อยไม่ได้เชียร์ตามกระแสนะ
ผมเชียร์ผมชอบแมนยูเพราะ
กลางวะ
ไม่เบอร์ซี่
มันจะร้อนในบางอันถ้าพี่อ่ะมันจะ
ยังไม่รู้เลยว่ามีใครบ้าง
ไม่ชอบแมนยูตอนป.3 จำได้หลังจากนั้นก็ติดตาม
จิ้มให้หมดเลยแล้วกัน
ไม่เอาบวชไม่เอา
แต่เราว่า
มันไม่หิว
สีแดงชอบอะไร
อมแล้วมันอยู่
คิวเคยอ่านแฟนผีป่ะ แฟนผีโปรเจกต์
เอาไงพี่
เป็นหนังสือแฟนผีแฟนสือผีแมนยู
ยี่ฟันนี่ยี่ฟันนี่อะไรติดฟัน
เขียนเมื่อก่อนเราเขียนจดหมาย
สาลายติด
มันจะมีช่องตอบจดหมายตาซ็อกเกอร์เงี้ย
ทำนี่พี่เคยเล่นเขียนแล้วก็
เก็บตั้งแต่
เมื่อวานฟันอ่ะ
น้ำเป็นสมัยเป็นตอนช่วงติดวิทยุอ่ะเคยติดวิทยุป่ะจะโทรติดหน้าใหม่โคตรหนุกเลยอ่ะ
แล้วเป็นก้อนๆแบบ
ไม่เคยโทร
แต่ไม่เคย
ฟันเป็นแบบเศษฟัน
ไม่เป็นคนที่แบบไม่ชอบฟังเลย
ไม่เคยเพราะว่าช่วงนั้นแบบมันไม่มีให้ดู
ไม่ใช่ เออก็คือ
โอ้โห ไม่เข้าครับ
นอนกับตันเหรอ
คนใส่คือแบบมันไม่เห็นภาพไงกินข้าวเนี่ยเข้า
ไกลแล้ว
โอ้โห
แล้วน้องเคี้ยว
ไม่ชอบบางทีแบบบางคนภาพฝีมือก็สนุกนะภาคแล้วแบบ
กระดูกคากิ
ไม่ถ้าเราแบบ ถ้าเรารู้เรื่องมากเราจะรู้ภาพออกเลยว่าไอ้นักเตะคนเนี้ยมันวิ่งสไตล์ไหนหรือก็ สภาพร่างกายเป็นยังไงเราจะรู้อะไรเงี้ยถ้าเราดูบอล เวลาฟังภาพผ่านวิทยุ
ไม่ดูหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เตะบอลกันบ้างเตะบอลบ้างเล่นบอลบ้าง
เตะแต่แม่
เล่นเหนียวแต่ก่อนเล่นกันทุกวันเลยนั่ง
สั่งอัน115 บาท
สโมเป็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอามาเวฟฟีฟ่า
ฟีฟ่า ฟี
ข้าวโพด
พี่รู้ไหมเป็นคน
แทงเหรอแทง
แม้กันชอบฟุตบอลมาก ที่สุดเคยชอบมากสุดในชีวิตเลย
น้องเคยดูบอลแค่ตอนเดียวอ่ะ
ไม่เก่งแต่เป็นคนที่เตะไม่เก่ง
คุณชอบบอลมากมันมีช่วงหนึ่งที่บอลดังๆเลยช่วงนั้นที่เขาไปตี
อ๋อ
ชอบมาก
ที่เบอร์ทัวร์
ตียังเก่งเลย11มือ11ของโลกอ่ะ
อ๋อพาราดอนหรือเปล่าเอ้ย
นั่นมันเทนนิส
พี่แม็กได้ดูบอล
พี่แม็ก
เพเกอร์ปะ
ฮะ
ใน Facebook อ่ะถูกใจปะเพ
เดี๋ยวนะคือมันเป็นลูกเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นผู้หญิงเตะบอลโอ้โห
นี่คือไม่ได้ดูบอลเลยดูแต่ผู้หญิง
บอย
เพบอย
ที่เป็นแบบบอลโลกป่ะแล้วก็ใส่
เพบอย
ใส่เสื้อสีขาว
ใช่
ไอ้บอล
พี่ไม่ได้กดไลค์นะ
ก็ไม่ได้ดูบอลแต่ดู
กีฬาเพราะผู้หญิงแต่งตัวโป๊ไปวิ่งเล่นเตะ
ไม่เขาใส่ชุดกีฬาพี่จริง
ๆชุดกีฬาที่แบบว่า นี่แค่นี้
ผมหื่นจริงผมยอมรับ
เคยดูฟุตบอลที่มันเป็นแบบ อยู่ในไอ้บอลกลมๆที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เหมือนไต่
มีอากาศ
เหมือนมองไฟ
ไม่ใช่คือแบบ แค่ขาที่ขยับแล้วก็เตะบอลได้ที่ตัวจะเข้าไปอยู่ในลูกบอล
ลูกบอลเนี่ย
อ๋อแล้วมัน
โคตรหา
ปังเลยกิ้งกิ้งกิ้งเลย
โคตรหา คือมันบั๊มกันอะ
เออวิ่งมาบั๊มกัน
ไม่เจ็บอะคือแต่มันตัวกระเด้งอะ
ผมพี่แม็กหิวเลยอ่ะ
ไม่หิวข้าวกินข้าว
แล้วหิวข้าวมันไม่กินข้าว
มุกบอก
ไม่อยากกินข้าวหิวแต่ไม่หิวข้าวหิว
จบหิวข้าว
กิน ยกเว้นมึงจะชวนกิน
ถูกต้อง
มันต้องใส่น้ำป่ะพี่แม็กไอ้เนี่ยวุ้นเส้น
ถ้ากินไม่พอต้อง
ใส่เวฟเลยพี่
พี่ทำไม่ได้
กินน้ำกินเลย
ไม่เอาอย่าไปดีป่ะ
ต้องกินไม่ได้ต้องกินไม่ได้
นี่แรงทั้งหมดที่มีแล้วพี่
ไม่กล้ากินปกติต้องกินได้นะแต่แบบไม่อยาก
กินไม่มันไม่มีภูมิคุ้มกัน
ไม่ปกติกินได้เว้ย
เดี๋ยวค่อยกินมาหลังแบบ ไกลๆวันเสาร์
ตอนเช้าอ่ะเอาตอนเช้า
กินอะไรไปแล้วบ้าง
วันอาทิตย์ละถ้าอยู่นะ
อยู่ดิถ้าตอนไม่อยู่พี่เมย์ก็ไม่อยู่สิ
ไม่ได้
เราต้องอยู่แล้วพี่
ผมไม่ออก
เราเป็นดูโอฮะ
ไม่ออก
ทริโอดิไม่ได้จูโอไม่ได้
ยืมหน่อย
ฮะ
ยืมหน่อย
ทะเลที่ดำ
ไม่ยืมทิชชู่
ไป
เฮ้ยต้องคืนนะทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมาคืนนะครับผม อย่าไม่ต้อง
เนี่ยน้องงูเขายัดใส่
เขาเปิดดิครับผม มันเปิดได้
ไม่พยายามหลายวันแล้วจริง
ไม่เปิดได้อยู่นั่นหรอเปิดดีๆอย่าทำมันเป็นเรื่องยากมันจะออกง่าย
Let's go
ไม่มันเป็นอย่างงี้มันเป็นอย่างงี้เนี่ย
ดันลง
เปิดคุณวะ
สุดท้ายขอนะจะรอ
ระวังหักระวังหักอย่าทำเลย
เอาด้วยเอาด้วยเอา
เผ็ดอ่ะ
มันถอดนะ
อ๋อเปิดได้
เฮ้ยวันนี้หนูกินไปท่านรอ
หนูหลังพี่เมย์พี่เมย์นั่งทับอยู่
โอ้ช่างมันเถอะพี่เดี๋ยวมันหักไม่เอาครอบทำอะไรพังอะ
อะไรเรือแม็ก
นึกถึงหน้าพี่ในภูมาคิดถึงแป้นบาส ตอนเช้า
เอานี่ไง
ตกเย็นนะพี่โดนโยนไม่โดน อ๋อสไลด์
ตบมือ
เจ็ดอ่ะ
มึงกินไม่เผ็ด
กินอะไรพี่
นี่พี่แม็ก
ตั้งแต่
อะไรไอ้ข้างใน
สัญญาได้สายยัง จริง
แน่ใจนะ
แน่จะไม่กินอะไรที่เป็นไส้กรอก
มันกินไส้กรอกชีสตอนเช้าเลยพี่
ทุกวัน
ขึ้นว่าง
ไม่มันขึ้นเว้ย
เฮ้ยขึ้นจริง
ไส้กรอกชีส
กินตอนเช้าน่ะขึ้นบ้าง
จริง
แล้วมันขี้ไม่ออก
เบิร์ฟิลเพลง